เสียงเจียงอยู่นี่
ไอ้พัด
สิ่งนี้งวกใช้ สิ่งนี้งวกใช้
สิ่งนี้งวกใช้
และไฮไลท์ของเราวันนี้คือชีสทุกคนว้าว
ไม่อั้นนะคะชีสไม่อั้น ไข่สดสดไข่สดสด
โอ้โห
อือหืออร่อยมาก
เมนูจะบอกเลยว่าน่ากินมากเลยรู้ป่ะ
อืมอือหือ
อืม อืม อืม
หมายถึงหมายถึงเนี่ยหอยเหรอ
นี่แหละที่เขาทำหอยเชลล์ย่างชีสเราไปกินกันที่อะไรนะหัวหินก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ทำแบบนี้
หูแต่หอยอันนี้โบใหญ่มากนะ bowkanyarat เย้ Hi Good morning จะบอกว่าวันนี้นะคะพิธีกรร่วมของเราคนหนึ่งไม่สบายเพราะว่าเขาไปฉีดโมเดอร์นามาแล้วเขาป่วยมากตอนเนี้ย
ไม่เห็นเฮียเป็นตัวแทนเหรอโบเห็นเฮียเป็นตัวแทนเหรอ
โบบอกว่านักแสดงร่วมโบคือนี่ <laughs> เฮียวันนี้เฮียไปช่วยโบหน่อยนะ
อย่าเรียกว่าช่วยกันเขาเรียกว่าเราทำด้วยกันถ้าโบเรียกถ้าโบเรียกว่า
ไม่เอามานี่
เรียกว่าทำด้วยกันเป็นพิธีกรร่วมกัน
ไม่โบแค่มาบอกเฮีย
บ้านเราก็กินไปกินมาด้วยกัน
โบบอกเฮียว่า
เฮียไปช่วยกันถ่ายหน่อย
อย่าเรียกว่าช่วยเรียกว่าถ่ายด้วยกัน
เฮียโบแค่เข้ามาแล้วบอกว่า
แล้วถ่ายด้วยกัน
เฮียว่างไหม
ถ้าไม่ว่างเราก็ต้องถ่ายด้วยกัน
เพื่อที่จะให้เฮียไป
โบ ก็เมนูวันนี้ที่เราจะทำคือเมนูอะไร
เมนูในวันนี้นะคะก็คือย่างเนยนะคะเป็น
ย่างเนย
ย่างเนยน้ำจิ้มไข่สดเพราะว่าไปดูช่องพี่พีทอีทแหลกมานี่
น้ำจิ้มไข่สดเป็นยังไงอ่ะ
อืม
คือมันมีร้านร้านหนึ่งที่ทำแต่ว่าไม่ได้ไปก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำเองก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเฮีย
อ๋อโอเค
คือทำไงก็ทำงั้นอะ
<laughs> บีบีงงทำอะไรกัน
อย่าเกิดมาเป็นแบบนี้นะลูกมันไม่ดี
บีบีเขาคิดว่าเล่นกันเออโอเคยังไงก็
โอ๊ย
อุ้ยบีบีทำนะเนี่ยปล่อยเฮียปล่อยแล้วอ่าโอเค
อ๋อเอาปล่อยถ้าเฮียปล่อยปล่อย
โอเคงั้นวันนี้บีบีกินไหม
ไม่กินเลยเว้ย
อุ้ย อุ้ย
จะกินไหมจะกินไหม
ไม่กิน
แล้วตอนนี้เตรียมวัตถุดิบไปถึงไหนแล้ว
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโบไปดูวัตถุดิบแต่
อย่ามาจับอย่างนี้นะเฮียถือกล้องอยู่นะ
จับอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวพอโบไปเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮียมีหน้าที่กินอย่างเดียว
โอเคได้เดี๋ยวไปช่วยด้วย
ไม่ต้อง
ไปช่วยเตรียม
ถ้าเฮียจะพูดอย่างนี้นะ
ว่าไปเถอะ <laughs> นะ นะใครเห็นสมควรก็ไปกันเถอะโอเค
โบต้องบอกก่อนว่าไปติดตามช่องเฮียก่อนนะคะก่อนที่ทุกคนจะดูช่องนี้นะคะไปติดตามช่องเฮียก่อนอะขึ้นให้บิววราพร
โอเคทำงี้นะ ได้โบ ได้ไม่มีปัญหา
เอาไปติดตามช่องเฮียก่อนอะธนินเอส
โอเค
เอาไปติดตามช่องเฮียก่อนอะ
ลูกก็อยู่นี่ก็บีบีเมมโมรี่อ่ะ
บี บี Memory นี่เอาไปติดตามนะคะทั้งครอบครัวเลย
อ่าขอบคุณครับ อ่า
โอเคค่ะ และในตอนนี้นะคะเราจะเอาใบตองนะคะมาวางก่อนนะคะเพื่อเพื่อความสวยงามนะคะ และในตอนนี้นะคะของก็ครบแล้วนะคะสเปะสปะสะบักสะบอมนี่ตอนนี้ ค่ะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะคะเพราะว่าเราเห็นช่องพีดีแหลกนะคะแล้วก็โมจิโกะนะคะไปกินแต่ว่าเราไม่ได้ไปเขาเป็นน้ำจิ้มไข่สดอะทุกคนเราก็เลยอยากลองกินบ้างเป็นยังไงนี่อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรแม่เลยนะเป็นสีแดงแต่ของเขาจะเป็นสีเขียว
ความจริงอะที่ร้านอาจจะมีกรรมวิธีอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่เราทำแบบ
ตามที่เราเข้าใจก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปกินที่ร้านนะคะอันนี้เป็นไข่ที่เราซื้อแบบกินได้นะทุกคนเป็นไข่ดิบที่กินได้นะคนที่จะทำตามก็โบแนะนำให้เป็นไข่ดิบแบบกินได้นะทุกคนเพราะว่าเกรดจะไม่เหมือนกันใส่แล้วเด้ อุ้ยเหมือนเลยอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งถ้วยคุณบิวกินข้าวไหมคะ ไม่กินค่ะกินแต่ขี้
มึงนี่เวลาแบบถามมันไม่เคยได้อะไรดีๆเลยหรือวะ
ถ้าเป็นไข่ที่กินได้ทุกคนมันจะแบบไข่แดงมันจะแตกยากมากถึงแม้ว่ามันจะโดนอะไรมันก็แตกยาก
สรุปจะแตก
เราต้องแต่งเขาหน่อยนะนี่เออให้เขามาทางนี้หน่อย โหน่ากินมากอ่ะ อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอต้อนรับนะคะเซนเจียอยู่อี
สิ่งนี้หัวใช้
ในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าพิธีกรรายการของเราอีกคนนึงเนี่ยไปฉีดโมเดอร์นานี่ก็ฉีดนะโบกับแม่แต่แม่ยังไม่ได้
แล้ว
บัส
อะ
ข้างล่างบอกว่าไงวะพี่
บอกว่าอะไร จริงเหรอ
พี่อย่างนี้เลย
พี่ผมโป้งพี่นะ แล้วทำไมแม่ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
มันป่วยไม่ได้
เขาห้ามป่วยเฮ้ย
ก็ห้ามป่วยห้ามไข้วันนี้ต้องมีความสุขเข้าไว้
ใช่เขาบอกว่า
อ่า
ไม่ใช่คือวันนี้
ม้าห้ามป่วย
เป็นวันไหว้เจ้าแล้วแม่คือไหว้ตั้งแต่ตีห้า
คือม้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานจ่าย เมื่อวานวันจ่าย จ่ายครึ่งวัน กลับมาจัดของ
แล้ววันนี้วันอะไร
เมื่อเช้าตีห้า
วันนี้วันไหว้พรุ่งนี้
ใช่
ไปแล้วนะคะ
วันเที่ยว
จัดของให้ลูก
จัดของให้ลูกเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแตะเอียแม่เนี่ยคือแม่เขาจะให้พวกเรา
ลูกคนโตฮัลโหล
ลูกต้องให้หนักๆโอ้โหขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ
บ้านมีไม่ต่ำกว่าแสนอะ ไม่ในบัญชีเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าแสน
บ้าเดี๋ยวมันจะโดนนะ
เอาเฮียถ้าพูดอะไรไม่ได้นะโยนออก
โยนออกไปทำไมก็ในบัญชีเฮียมีไม่ต่ำกว่าแสนเฮียมีเป็นประมาณพันกว่าล้าน
อ๋อไม่ต่ำกว่า
เออ
พูดยังไงได้อย่างนั้น
แสน
ใช่
พูดแต่สิ่งที่ดี
ถูก
โบจะรวยมากเป็นพันล้านมหาเศรษฐี
ได้ยินไหมพูดยังไงได้อย่างนั้น
เนยเดือดแล้วทุกคนวางกุ้งฮะนี่เรียงมาสวยมาก
ยางสามตัว
ช่วงนี้ก็กระทะเดือดแล้วเราใส่เนยก่อนใช่ไหมใส่เนยเสร็จปุ๊บแล้วก็เรียงกุ้งลงไป
ใช่ ใช่
ปกติอ่ะเขาจะใส่น้ำมันนะแต่วันนี้เราใช้เป็นเนยเพราะเราย่างเนย
ไม่ เออ
อ่าเฮียเคยมีประสบการณ์ย่างเนยมาแล้วนะหลายรอบ
ไม่อะ ทำไมเป็นยังไง
โป๊ะปะ
ป้าปูไหมพี่หนูลี่เหรอ
อ่า
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
เสร็จแล้วนี่กระเทียม
ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมไม่อั้น
แต่น้ำจิ้มอันนี้แม่ทำเองซีฟู้ด
ใช่
บอกเลยว่าซีฟู้ดแม่นี่คือแบบ
กินไม่ได้
แต่ว่ามันใส่มาใส่
ทำมั่วมากเฮ้ย โรยข้าวโพดลงไป
ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามี
เด็กดีให้ทูมี
พลัง
พลัง
ให้เจ้าเป็น
อ้าว ความหวังของแม่ต่อไป
จริงนะเวลาวันแม่ที่ไรโบร้องไห้ทุกทีเลย
ทำไมแม่ไม่ให้ตังค์เหรอ
ไม่ก็คือที่โรงเรียนชอบบิ้วไง
อ๋อบิวให้เราร้องไห้ใช่ไหม
แม่ก็ให้กำเนิดเรา
เออใช่แล้วให้หลับตา
แล้วก็ให้เราร้อง
ให้เราหลับตาแล้วนั่งฟัง
แล้วพอมีเพื่อนคนหนึ่งที่ร้องไห้เราก็จะแบบเอาแล้วมันร้องกูต้องร้องบ้างแล้ว
แต่ถ้าโบไม่ได้ร้องจากใจอะดิ
โบร้องจากใจเพราะว่ามันบิ้วไงเพื่อนมันบิ้วมาอีกรอบเพื่อนมันบิ้วมาอีกรอบ
อ๋อ อ๋อ คิดว่า แล้วทุกคนเราเฮียมีเรื่องเล่าวันนี้เฮียเขาลง story ของเขาใช่ไหมแม่แล้วเขาลง story เขาแบบถ่ายรูปตรุษจีนน่ะถ่ายแบบรูปไหว้เจ้าอ่ะแล้วไม่
ไม่คือแกรีบไม่มีใครดูแลแก
แล้ว ไม่ใช่รีบไม่ใช่รีบไม่มีใครเขียนให้แกแกและเฮียไปดู story เขาใน
กูเขียนเป็นแต่กูรีบ
รู้ป่ะว่าเขาเขียนว่าอะไรเสียงเจียงอยู่นี่
ไอ้รัฐ
สิ่งนี้งวกใช้สิ่งนี้งวกใช้
สิ่งนี้งวกใช้
ไม่คือแกจะใช้ Siri พูดถึงบอกว่า Siri ในเครื่องแกทำงานหนักสุดแล้ว
อ๋ อ แกพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมซินเจียอยู่อีซินนี่เข้าใจ
ซินเจใช่แล้วมันออกมาเป็น
เสียงเจียงอยู่นี่ เสียงของเจียงคืออยู่นี่และไฮไลท์ของเราวันนี้คือชีสทุกคนว้าวเติมได้ครับ
ไม่อั้นนะคะชีสไม่อั้น จะทำยังไงก็ได้นี่ทำอย่างนี้ก็ได้
โรยอย่างนี้ก็ได้ทำอะไรก็ได้อือ
จะโยนนี้ก็ได้
โอ้
วิเอาของกินมาเล่น
อู้
คนตัดเอาออกเลยนะ
เฮ้ยแล้วเสร็จแล้วคน
เฮ้ยไม่ได้เปิดเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอันนี้แบบทดสอบหัวใจว่ามันจะเต้นจะเต้น
จะเป็น
อุ้ย ไอ้บ้านเอาหน้าขึ้นมา
โอ้ดูมันทำเนี่ยดังป๊อก
โดนตรงนี้เสื้อ
นี่คือโดนเส้นเอ็นเส้นที่สี่สิบแปดเลยนะ
ทำอย่างนี้นะเอากุ้งไปชิมอย่างนี้
ไปเลยนะ
ชิม
โอ้โหทุกคนคือแบบ
ให้เจ้าเป็น
ทุกคนดูนี่อื
เด็กดีให้เจ้ามี
อ สุดยอด
พลัง
เฮ้ย
นี่น้ำจิ้มไข่สดทำแบบนี้ ต้องบี้ไข่ลงไปด้วยนะ
ร้อนอะ
นี่ เอาเฮ้ยไข่มันสดมากทุกคนไม่ยอมแตกเอาแตกแล้ว
แตกแล้ว
ไข่สดสดไข่สดสด
โอ้โห
อือหืออร่อยมาก
เมนูเราบอกเลยว่าน่ากินมากเลยรู้ป่ะ
อืม
แล้วก็หอยเชลล์
โอลาเตะ
นี่ก้อนนี้คุ้นๆเฮียต้องการแค่นี้แหละ
ของเฮียไง เพื่อนเพื่อนดูเพื่อนเพื่อน จะบอกว่าความรู้สึกคืออะไรบ้างมันจะหอมไข่
ใช่มันจะมีมันจะนัวนัวมันจะนัวไข่
มันจะมีความแบบเออมันจะมีความนัวไข่
เนี่ยทุกคนเป็นแบบน้ำจิ้มอย่างเงี้ยทำซีฟู้ดเสร็จแล้วไข่สดลงไปไข่แดงอย่างเดียวนะแล้วขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยดูดิ
ใช่ อือหือ
หืม หืม
มันจะมีความมันๆอยู่ทุกคนมันจะนัวๆอือหือ
ลากมานี่อีกแล้ว
หืม โอ้
บอกว่าคนละแถบ
เอาจริงปะความรู้สึกของเราอะเวลาไปย่างเนยหรือเวลาไปร้านหมูกระทะสิ่งที่สนุกคืออะไรปะ create เมนูใหม่
ถูกต้องจะทำได้เรื่อยๆเลย
ชาบูอย่างเงี้ยจะทำเมนูใหม่อย่างโบไปมะม่วงอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
โบก็จะแบบทำข้าวข้าวหมกเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ทำไข่ดอง อ่าส่วนเฮียไปโม่เฮียก็ทำเนื้ออย่างเงี้ยแล้วหมุนอย่างเงี้ย แล้วหมุนอย่างเงี้ย เห็นนะ
อร่อยไหมเฮียบัวบัวเพิ่งหมักเมื่อกี้เลย
ทุกคน นี่เพชร จิ้มแบบเนี้ย
เขารู้ไหมว่าวันนี้วันตรุษจีน
โอ้โห
แต่วันลงไม่ให้มันตรุษจีนเป็นไง อร่อยปะ
เอาตรงป่ะเหมือนที่แบบเขาขายเลยอะที่หมักแบบเนี้ยอันนี้พูดจริง
ใครขายเขานี่ใครเฮียต้องมีแหล่งข่าวนะโอ้โหทุกคนแล้วกุ้งมันแบบโดนไข่อย่างเงี้ยโคตรเลย
เขาอะ
มันจะแบบนุ่ม
แม่มีข้าวป่ะ
ไข่ที่สดนี่มัน มันแทบไม่ค่อยมีกลิ่นเลยนะ
ถูกต้องถ้าไข่สดจะไม่มีกลิ่นถ้าไข่ไม่สดมันจะเป็นกลิ่นยังไงเคยกินป่ะมันจะมีกลิ่นคาวๆหน่อย
อืมแต่ไข่มันแทบไม่ค่อยมีกลิ่นอะแต่ว่าหอมเอ้ยมันจะมันๆไม่ค่อยมีกลิ่นแต่หอมเลยวะนี่ทำอย่างนี้ได้ด้วย
อ่า มันมาก แล้วมันจะเดือดในนี้แล้วเอาชีสโปะลงไป
ไม่ใส่กระเทียมก่อน
อ่าแล้วชีสใส่เข้าไป
เป็นหอยเชลล์นี่
มันไม่เดือดหรอกมันหนา
อือหือ
หมายถึงหมายถึงเนี่ยหอยเหรอ
นี่แหละที่เขาทำหอยเชลล์ย่างชีสเราไปกินกันที่อะไรนะหัวหินก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ทำแบบนี้
หูแต่หอยอันนี้โบใหญ่มากนะหูแต่หอยอันนี้โบใหญ่มากนะ
เขาก็ทำแบบนี้ คือมันสองแง่แล้วเนี่ยถ้าฟังอีกอย่างนึงก็เป็นแบบคือ หอยโบใหญ่
อุ้ยหอยอันเนี้ยใหญ่มากว่าซื้อมาจากดองกี้ไม่ใช่หอยเขา
ไม่หอยเนี่ย
น้องเออน้องก็ไม่เว้นเนาะ
ไม่ฮีก็บอกว่าหอยนี่
เงียบ เหนื่อยมาก
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะกินน้ำจิ้มไข่ดิบอย่างเงี้ย
เจ๊ไม่เคยมีใครทำเนาะเพิ่งเห็นร้านเนี้ยทำ
น่าสนใจมากเลยรู้ป่ะ
ใช่เฮียทำดิรีบทำ
นี่ให้ทำซุกี้ไข่ดิบ
ปวดหลังอ่ะ
อีกอันเพราะว่ากระทะมันร้อนมาก
มีสองคนเฮียคิดว่าอีกอันหนึ่งเพราะมีสองคน เพราะกระทะร้อนมากเนื้อมันหมักได้อร่อยมากเลย ทุกคนดูนี่
กินผักด้วยดิ
เอาจริงๆเพราะว่าโบเป็นคนหมักเนื้อเองโบเลยกินไม่ค่อยลง
ทำไมอะมันเป็นยังไง
มันขยำทะเละเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยรู้ป่ะ อือหือ
อร่อยว่ะเฮ้ยเนื้ออร่อยว่ะ
แล้วเอาเนื้อเนี่ยคนโปะลงไปในเนยแบบนี้แล้วคนแบบนี้
ใช่
อือหือ
ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าทำเองจะเป็นอย่างเงี้ยจะกินอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
ใช่ใช้งบเท่าไหร่วันนี้ทั้งหมดเดี๋ยว chef's table
พันหนึ่งประมาณนั้นอะ
ประมาณพันหนึ่งใช่ป่ะ
อะถ้าเราไปกินย่างเนยสามคนเท่าไหร่
สามคนน่าจะประมาณสักหกร้อยเองไปกินที่ร้านเนี่ยป่ะ
หกร้อยเองนะ อุ้ยโบชอบกินโอตาเตะมากนะยิ่งโอตาเตะสดยิ่งชอบนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากกินคำนึงเข้าไปเลยนะ
ยังไม่ได้ นี่กินยัง
กินแล้ว ก็อร่อยดีนะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ไอ้นั่นสุกแล้วแหละโบว่าหอยโอตาเตะมันสุกง่ายเนี่ยจิ้มเลยจิ้มแล้วเข้าเลย
อ่ะมาทุกคนนี่คือหอยโฮตาเตะ
เข้าเลย มันร้อน
เนื้อหอยโฮตาเตะนี่แบบกรึบกรึบกรึบเลย
แม่ตั้งแต่ตีห้าเลยรู้ป่ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยคือเมื่อวานอะบนน็อกไอ้นี่วัคซีนคือนอนทั้งวันเลยเมื่อวานอะ
ไม่ไหวใช่ไหม
แล้วเออแล้วแม่ก็ไปซื้อของใช่ไหมมาจัดแล้วเมื่อเช้าตีห้าแม่ก็คือทำอาหารหมดเลยแล้วก็จัดของไหว้ให้ลูกสามคน
อืม แล้วเมื่อเช้าแม่ไปกับใคร
ไปกับบุ๊กไง
อ๋อไปบุ๊กสามคน
แล้วลูกสามคนอะไม่ได้ไหว้ที่เดียวกันนะ
สามที่แล้วรถ
คนละบ้าน
แล้วรถมีเจ็ดคันไหว้เจ็ดคัน
มาว่ามาไหว้รวดเดียวสามคัน
เออไหว้ทุกคันเลย หลวดเดียว
เฮ้ยรถคันดำไปไหนอ่ะพออยู่
เฮ้ยแม่เฮ้ยทุกคนแม่ไม่ไหวแล้ว
เฮียทำไมชอบแช่ง
บอกว่าไม่ไหวแล้ว
บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วทุกคนเพราะว่าเขาเพลียการเพลียเนี่ยทำให้ตาล้าแล้วมองไม่เห็นรถ
กูจะอธิบายแบบนี้แล้วดูมันคิดดิ
โอ้โห
ต้องหาทาง
แม่งโคตรกระล่อนเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะฟังเสียงนะ อืม
คือมันทำให้ตัวเองผิดอะแต่มันถูกได้อะ
จะบอกว่าเสร็จแล้วแม่ก็มาอัดอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวเสร็จแล้วแม่ไปไหนต่อรู้ปะ
ไปอัดช่องบิว
ไปอัดช่องบิวต่อ
เสร็จแล้วก็
ยังดีนะบาสไม่อัดวันเนี้ย
อาร์ต จำได้ไหมว่าเป็นเมนูที่เท่าไหร่แล้วที่ทำ YouTube มา
โหเยอะเป็นร้อยนะเราทำเมนูได้เป็นร้อยได้ยังไงวะ
เกินร้อยอ่ะ
เรารู้ปะซ้ำกันเท่าไหร่ซ้ำกันแค่สองสามอย่างเองเว้ย
ใช่เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราจะพยายามไม่ทำเมนูซ้ำ
ซ้ำนิดเดียวเองอะ
ยิ่งช่องเฮียเฮียไม่ทำซ้ำเลย
โบทำซ้ำเพราะว่าอยากกินคือโบไม่ได้ทำเพราะว่าบางทีไม่ได้ทำเพราะว่าแบบคนดูอย่างเดียวนะแต่ก็ทำเพื่อเพื่อนเพื่อนด้วยเออเราก็ทำเพราะว่าเราอยากกินเพราะว่าถ้าพอมันอร่อยอย่างเงี้ย
แล้ว อ่า ทำให้เราอยากกินเอง อ่า ก็อยากจะกินซ้ำให้เพื่อนๆเห็นอีกรอบนึงอ่าถูกต้องอย่างคลิปนี้เฮียชอบมากเลยรู้ป่ะ
คลิปมันจะสนุกพอเราอร่อยอะ โบก็เป็นเกียรติของโบเหมือนกันนะ
โบทำไมพูดกับเฮียอย่างงี้วะเฮียเฮียไม่สบายใจนะเว้ย
เอ้าก็โบเป็นเกียรติของโบที่แบบเออเฮียมาอัดช่องโบอย่างเงี้ย
เกียรติแบบสระเอกอไก่สระอียอยักษ์ดอเด็กอืม
คือเกลียดกันอะว่างั้นเถอะเออ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างชีวิต
เขาเรียกว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนพวกครอบครัวเรา
พวกเลยเหรอ
ทั้งหมดครอบครัวบ้านเราอะ
ใช่เฮ้ยขอบคุณจริงๆนะ
จริงๆถ้าไม่มีทุกคนนะเราจะเดินมาไม่ได้ถึงวันนี้เลยจริงๆ
เฮียเดินเหรอ
บางทีเฮียก็วิ่ง
โอเค
ขอบคุณน่ะขอบคุณอย่างสูงขอบคุณไม่รู้จะใช้คำไหนอ่ะ
ขอบคุณเลยจริง คือทุกอย่างที่แบบ
ในอนาคตเราน่าจะมีโอกาสได้ตอบแทนซึ่งกันแล้วกัน
ตอบแทนบุญคุณเขาได้
เราอะอยากจะจัดมิตรแล้วพูดจริงนะบ้านนะสำหรับบ้านนะเห็นตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยเราอยากจะเอาโต๊ะมาวางสักประมาณ แปดเก้า โต๊ะ
แต่เราทำไม่ได้
แล้วให้บ้านเราเนี่ยทำอาหารให้เพื่อนๆเข้ามานั่งนั่งกินเปรียบเสมือนว่าเป็น chef's table แต่มันยังทำไม่ได้ทุกคนตอนนี้คือก็อย่างที่บอกนะฮะ
แต่ถ้าบ้านโบเสร็จโบทำนะ
งั้นเฮียแสดงว่าเฮียไม่ดีแล้วล่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบถ้าถ้าเรามีพื้นที่แต่ตอนนี้
ไม่แล้วตรงนี้ทำไม่ได้เหรอ
มันไม่สะดวกเฮียจะล้างของ
นะ
ไม่ใช่ตอนนี้คือสถานการณ์
ล้างเลย
ถึงไม่มีโควิดก็ทำไม่ได้
โควิด
ไม่มันเสียงดัง
ไม่ได้
ได้ทำได้
มึงไปเช่าสถานที่ไหม
ต้องกินตรงนี้แล้วให้แม่ล้างจาน
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
คืออยากให้ทุกคนแบบมานั่งกินฝีมือที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เราจะเอาเมนูแบบเด็ดๆแต่ละแต่ละคลิปที่แบบเพื่อนๆชอบอะไรเงี้ยแบบเสนอมาก่อนแล้วเราจะทำให้กินเลยเราอยากจะมีแบบนั้นจริงๆแต่เนื่องจากสถานการณ์แบบนี้คือมันต้องเขาเรียกว่านะ
เว้นระยะห่างกันก่อนทุกคนมันยังเกิดขึ้นไม่ได้ในเร็วๆนี้
อ่ะเฮีย
บัสรักบีบีไหม รักไหม
<laughs> รักมาก
ทำไมรักอ่ะ
เพราะว่าเป็นลูก
แล้วแม่
เพราะว่าแม่ต้องรัก
จริงเหรอ
แม่กับพี่พี่นะใครรักกว่า
คุณอย่าเชิญผมมาตบกลางรายการนะฮะ
อันนั้นไม่เปรียบอยู่แล้ว
มันเป็นความรักคนละแบบที่ให้กันไป
ขอพูดเล่นขอพูดเล่น
ไม่แล้วมัน
เฮียพูดจริงๆอ่ะ
ไม่แล้วซึมไหม
ฮะ
ซึมบ้างไหมว่า
บอกเลยว่า
บัสต่อก่อนบัสไม่มีลูกไงแต่
เนี่ยบ้าบอกช่องบัสแล้วไงว่าเมื่อก่อนเฮียเป็นคนที่เกเรมากไม่ได้เอาครอบครัวเลย
ไม่เอาเลย
อย่าเสริมเฮียพูด เฮียเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ชายเนาะก็แบบติดเพื่อนติดอะไรไม่เคยเลยอย่าเสริมเมื่อก่อนเฮียเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วแบบเออแบบไม่ค่อยได้แบบดูแลครอบครัวไม่ได้แบบมาหาแม่อะไรอย่างเงี้ยมากมายไม่ค่อยได้ดูแลแม่แต่พอเฮียเริ่มมีครอบครัวเฮียเริ่มเพิ่งมา
แต่ว่าคำ
ไม่ใช่มาหาอยู่บ้านเดียวกัน
รู้สึก แม่เงียบๆ พอเรามีครอบครัวปุ๊บทุกคนเรารู้สึกว่า อือหือกว่าจะเลี้ยงเด็กคนนึงขึ้นมาได้เนี่ยใช้พลังใช้ความรักใช้ทุกอย่างแบบเออแล้วก็เลยมานั่งย้อนคิดแบบโหนี่แบบแม่เราคงแบบเหนื่อยมากเลี้ยงลูกมาตั้งสามคน
อุ่น ไม่การเป็นพ่อเป็นแม่มันลำบากแบบอืม
จริงหัวแม่เราเลี้ยงแล้วเราเฮียมีแค่คนเดียวนะแต่แม่มีสามคนอ่ะ
โอ้โห
แล้วแม่พ่อตายด้วยนะ
โอ้โห
ไม่พูดถึงว่าแม่เลี้ยงมาคนเดียวแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่า อืม
เขาเก่ง
จ้ะ อืม
เขานี่ใคร
คือเขานี่
อ่าโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย